ศัพท์ทหารวันละคำวันนี้เสนอคำว่ารปจ หัวหน้าคะคำว่ารปจหมายถึงอะไรคะ
สำหรับคำว่ารปจนะครับก็คือระเบียบปฏิบัติประจำนะครับ ซึ่งหน่วยทหารทุกหน่วยเนี่ยจะมีระเบียบปฏิบัติประจำเนี่ยเพื่อควบคุมกำกับดูแลให้กำลังพลของในสังกัดนั้นนะครับสามารถบริหารในส่วนของการพัฒนาด้านร่างกาย เพิ่มองค์ความรู้แล้วก็มีการฝึกอบรมครับตั้งแต่ช่วงตื่นเช้ามาเนี่ยก็จะมีการออกกำลังกายทำกิจกรรม แล้วก็ ปฏิบัติให้เป็นไปในรูปแบบเดียวกันของแต่ละวันตามภารกิจครับในส่วนของรปจนะครับของน้องๆทหารใหม่ที่มีความสนใจที่จะเข้ามานะครับก็จะสามารถที่จะฝึกพัฒนาร่างกาย พัฒนาองค์ความรู้รวมถึงมีความเข้าใจในกิจกรรม รวมถึงการทำงานของกองทัพบก แล้วก็สามารถใช้เป็นระเบียบปฏิบัติประจำในหน่วยต่างๆ ตั้งแต่หน่วยระดับ เล็กไปจนถึงหน่วยระดับใหญ่ครับก็จะมีรปจควบคุมของหน่วยครับ
แล้วน้องๆทหารใหม่ที่สนใจสมัครเป็นทหารต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับน้องๆทหารใหม่ที่มีความสนใจสมัครเป็นทหารออนไลน์ก็สามารถสมัครทหารออนไลน์ได้กับหน่วยกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะครับส่วนของกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาของเรานะครับอยู่ในพื้นที่ตัวเมืองครับอยู่ในค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชง่ายในการเดินทางนะครับแล้วก็เป็นหน่วยที่มีสื่อสร้างสรรค์ท่านอาจจะได้พบลูกหลานท่านบ่อยรวมถึงเป็นหน่วยรบพิเศษของเราเนี่ยที่มีขีดความสามารถในการพัฒนาทางด้านองค์ความรู้ร่างกายและเตรียมตัวที่จะสอบต่อเนื่องไปยันเป็นนักเรียนในสิบทหารบกรวมถึงโควต้าต่างๆในการศึกษาต่อเพิ่มเติมครับแล้วก็อีกอย่างนึงครับสมัครได้ถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่าลืมนะครับสมัครที่กองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษครับ
แล้วมาพบกับพวกเรานะคะ